กองช่างเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยแนวเขตทางสาธารณประโยชน์ภายในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ณ บริเวณห้องประชุมชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอด นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม รักษาการปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรี มอบหมายสั่งการให้นายปฐวัฒน์หลักทองผู้อำนวยการกองช่าง สั่งการให้นายสมเด็จแก่นเมือง นายช่างผังเมืองชำนาญงาน เข้าร่วมการไกล่เกลี่ยแนวเขตทางสาธารณประโยชน์ภายในเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยมีนายสัญญาเพชรเศรษฐ์ปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอด เป็นประธานในการไกล่เกลี่ยครั้งนี้ จากการได้รับเรื่องว่ามีประชาชนบางส่วนได้รับความเดือดร้อน จากเจ้าของที่ดินในบริเวณข้างเคียง ได้นำสิ่งกีดขวางมาปิดกั้นทางสาธารณประโยชน์ ที่เป็นทางเข้าออกทั้งสองด้าน และยังไม่สามารถเข้าไปใช้ถนนดังกล่าวได้ ทางสำนักงานที่ดินจึงเข้าทำการรังวัดตรวจสอบ แนวเขตทางสาธารณประโยชน์ ตามที่เทศบาลนครแม่สอดร้องขอ และในวันนี้ได้มีตัวแทนผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิจารณาแก้ไขปัญหาดังกล่าว